I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Mitsubishi Attrage นะครับผมไฟหน้าเดิมๆเนี่ยไม่สว่างนะครับผมปกติลูกค้าก็ใช้มานะครับพอดีลูกค้าคนนี้ก็คุ้นเคยกันนะครับเคยแนะนำให้ทำไฟหลายทีแล้วนะครับ ลูกค้าก็ยังไม่ทำนะครับพอดีได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ รู้เลยว่าไฟไม่สว่างเนี่ยมันประสบปัญหามากๆเลยนะครับในการใช้รถใช้ถนนยิ่งเราวิ่งทางไกลนะครับผมอ่าเลยตัดสินใจมาทำเลยนะครับ ก็เลือกเป็นชุดเริ่มต้นเลยนะครับผม อ่าตัวนี้ที่เลือกเป็นชุดเริ่มต้นเลยเป็น สองจุดห้า นิ้วนะครับผมไม่มีวงแหวนเน้นไปที่เรื่องการใช้งานเรื่องความสว่างล้วนๆเลยนะครับ ตัวสภาพโคมของลูกค้านะครับถือว่ายังดีอยู่นะครับผมยังไม่มีแตกลายงานะครับ ยังไม่มีแตกลายงา อ่าเรามาดูไฟกันนะครับที่ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างเนี่ยมันประมาณไหน นะครับ อ่า อันนี้ไฟลูกค้าไม่ใช่ไม่เดิมนะครับผมน่าจะเป็นใส่เป็น เป็นซีนอนมานะครับผมใส่เป็นซีนอนมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็แสงมันก็จะฟุ้งๆประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้ไม่ได้รวมแสงรวมอะไรเท่าไหร่นะครับลองมาดูที่เรามองจากหน้ารถสวนไปนะครับ Cutoff ก็ถือว่าให้ดีประมาณนึงนะครับ มองสวนไปจากหน้ารถนะครับผมจะเห็นอยู่ว่าแสงยังสะท้อนออกมาค่อนข้างเต็มโคมนะครับก็คือมันใช้การสะท้อนแบบกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงมันจะไม่ได้รวมโฟกัสในในจุดที่เราต้องการให้แสงลงนะครับมันก็เลยทำให้แสงที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียออกไป นะครับ อ่าลองโอเคลองมาดูนะครับแล้วก็ สำหรับอ่าหลอด เอช สี่ นะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นหลอดซีนอนเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ก็แล้วแต่นะครับผม เนี่ยเมื่อเรายกไฟสูงนะครับสังเกตดูครับผม ท้องแสงด้านล่างจะถูกยกหายขึ้นไปนะครับ นี่ครับจะทำให้เวลาที่เรากดไฟสูงนะครับก็จะเห็นระยะไกลใกล้ๆไม่เห็นพอใช้ไฟต่ำก็เห็นใกล้ๆนะครับผมลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วแสงเนี่ยไม่ได้มีความเข้มเท่าไหร่นะครับผม แสงที่ได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ยังมีอัตราการแยงตาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนติดตั้งโปรเจคเตอร์ไปแล้วเนี่ยหน้าตาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนนะครับแล้วแสงที่ได้เนี่ยเป็นยังไงครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับผมนี่ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดเริ่มต้นนะครับเป็น วี เอ เอช ไอ ดี นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ห้าสิบห้า วัตต์ หกพัน เค นะครับไม่มีวงแหวนนะครับแบบนี้เลยครับผม อ่าฝาครอบนะครับผมสวยๆเลยนะครับไม่มีวงแหวนก็มีฝาครอบให้นะครับแล้วก็ จะดูเข้ากับตัว รถเลยนะครับเหมือนมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ฝาครอบนี่ทรงเข้ากับรถมากนะครับผมอ่าโคมข้างนี้ค่อนข้างเป็นฝ้าพอสมควรเลยครับผม อ่านี่ครับผม ballast เป็น ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ อี เอ็ม ซี นะครับผมนี่ ในโปรโมชั่นนะครับ Birthday Sale นะครับได้ ballast จุกๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ ballast เทพเลยนะครับไม่ใช่ ballast ตัวถูกๆด้วยนะครับผมอ่าติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับงานติดตั้งนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage นะครับผมจะเป็นกาวแข็งนะครับผมใช้เวลาเปิดโคมค่อนข้างนานแต่ทางร้านนะครับจะไม่ต้องผ่านะครับไม่ต้องใช้การผ่าบางร้านอาจจะบอกว่าต้องผ่าโคมนะครับแต่ว่า ของทางร้านนะครับจะมีน้ำยาเปิดโคมนะครับสำหรับกาวแข็งแบบนี้นะครับผมเปิดแล้วก็ไม่ต้องผ่านะครับผมแล้วตอนปิดเนี่ยก็ใช้กาวนิ่มใส่ไปปกตินะครับคราวหลังมีปัญหาอะไรนะครับสามารถที่จะเข้าตู้อบเปิดโคมได้เลยปกตินะครับผม ใช้ตู้อบโคมนะครับชิวกาวใหม่เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผมโคมเข้าเขี้ยวเข้าล็อกสนิทนะครับเหมือนเดิม ทุกอย่างนะครับผมแต่กาวเนี่ยเป็นคนละชนิดกันนะครับ อ่าหน้าตาก็ดูเปลี่ยนไปเลยนะครับมีตัวโปรเจคเตอร์มานะครับจะทำให้ดูรถดูมีมิติขึ้นอีกนะครับอ่าแต่ตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับโอเคเรามาดูเรื่องไฟหน้ากันครับผม โอเคครับผมไฟหน้านะครับเป็นซีนอนห้าสิบห้าวัตต์ หกพัน เค นะครับผ่านด้วยเลนส์ วี เอ เอช ไอ ดี สองจุดห้า นิ้วนะครับผมลองดูครับ นี่นะครับ ตัว ballast นะครับสามารถจะจุดหลอดได้เร็วพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น อี เอ็ม ซี Fast Bright นะครับแสง Cutoff เป็นแบบ อาร์ เอช ดี นะครับขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วสังเกตดูเวลาที่เรายกไฟสูง เห็นไหมครับท้องแสงด้านล่างจะไม่หายไปเลยนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์นะครับจะต่างจากหลอด เอช สี่ ปกตินะครับที่เรายกไฟสูงเนี่ยไฟต่ำก็จะหายนะครับตัวนี้ยกไฟสูงนะไฟก็สูงขึ้นแต่ไฟต่ำไม่หายนะครับทำให้ทัศนวิสัยดีมากๆนะครับเห็นทั้งใกล้และไกลนะครับและยกสูงมากๆเลยครับผม อ่าไฟต่ำนะครับ Cutoff เป็นแบบ อาร์ เอช ดี นะครับขึ้น blue effect คมชัดเจนแบบนี้เลย เข้มๆคมๆเลยครับผมตัวนี้ขนาดตัวเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ โอเคครับผมลองมาดูด้านหน้ารถนะครับ เปลี่ยนไปจากของเดิมสักแค่ไหนนะครับ นี่เห็นไหมครับผม แสงนะครับจะดูไม่ฟุ้งกระจายเหมือนตอนแรกแล้วเห็นไหมครับแสงออกมาเป็นจุดเล็กๆกลมๆเท่านั้นเองนะครับผม นี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูเรื่องอัตราการแยงตานะครับลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถก่อนนะครับ อ่านี่แสงจากนอกฟิล์มนะครับผม ในฟิล์มครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับไฟต่ำนะครับไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าอัตราการแยงตาเนี่ยจะประมาณไหนนะครับหลายคนอยากจะติดไม่กล้าติดนะครับกลัวมันจะแยงตานะครับไฟยิ่งสว่างมากก็ยิ่งแยงตามากอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันแบบชัดๆเลยครับผม นี่นะครับ ตัวคัทออฟนะครับ เข้มมากๆนะครับผมตัดเป็นแบบ ข้างบนเนี่ยมืดเลยนะครับข้างล่างสว่างเลยถ้าเราอยู่ใต้แสงเนี่ยอันนี้คือแยงตาแน่นอนเหนือแสงขึ้นมาคือไม่แยงตาแล้วนะครับจะไม่มีอัตราที่แบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาทีละนิดไม่มีเลยนะครับคือตรงเนี้ยไม่แยงเลยต่ำลงมานี่แยงทันทีนะครับผมลองดูนะครับอ่ะ อันนี้พ่อค้าตั้งกล้องไว้ใน ระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับอ่ะค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆนะครับผม ลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าต่ำลงมาครับผม นี่ครับเห็นไหมครับเกือบเกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับแยงคือแยงปุ๊บทันทีเลยนะครับจะไม่มีค่อยๆแยงเลยนะครับผมอันนี้ขยับกล้องนิดเดียวไม่แยงตานะครับลงมานิดเดียวคือแยงเลย นะครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาดูนะครับแบบชัดๆแบบกรณีที่เราอยู่ในครับผมอันนี้คือแบบกรณีชัดๆเลยนะครับเราเห็นรถตัวเองเนี่ยในกระจกเลยนะครับเหมือนรถขับสวนเราเลยนะครับแล้วแบบนี้คือสวนตรงๆเลยด้วยนะครับไม่ได้ไม่ได้สวนกันแบบ อ่าตามกฎหมายประเทศไทยคือขับซ้ายแซงขวาสวนกันด้านขวานะครับแต่ตัวนี้คือตรงๆเลยนะครับนี่ครับถ้าเรามองจากหน้ารถไปนะครับเราเห็นรถตัวเองนะครับลักษณะแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับไฟเป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้ายกไฟสูงนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมไฟต่ำไม่แยงตาเลยนะครับอันนี้คือมองสะท้อนจากกระจกชัดๆเลยนะครับพ่อค้าเอากล้องไว้ในระยะ ประมาณคางพ่อค้านะเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับก็ เอาเป็นว่าถ้าเตี้ยกว่าพ่อค้านะครับก็เนี่ยครับผมไม่แยงตาเลยนะครับ นี่ระยะคางพ่อค้านะครับระยะเหนือจากพวงมาลัยขึ้นมานิดเดียวนะครับ สูงต่ำสูงต่ำเห็นไหมครับผม โอเคครับผมมานี้เลย สนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector นะครับผมตอนนี้ย้ายย้ายมาอยู่สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงนะครับผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ชั่วคราวนะครับแล้วเดี๋ยวก็ จะกลับไปอยู่ที่ศรีราชาเหมือนเดิมนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะอยู่แถวไหนนะเพราะว่า เดี๋ยวจะซื้อบ้านนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังยื่นไม่ผ่านนะครับผมก็เลยมีสัญญาเช่าตรงนี้สองปีนะครับผมอยู่ตรงนี้สองปีลูกค้าโซนปลวกแดงนะครับสามารถรีบมาทำได้เลยนะครับในสองปีนี้นะครับแต่ปลวกแดงนะครับวิ่งไปแถวศรีราชาที่พ่อค้าอยู่เนี่ยก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลกันเท่าไหร่ นะครับผมอ่าโอเคครับผมย้ายกลับไปอยู่ศรีชาก็ไปทำที่ศรีชาเหมือนเดิมนะครับสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ